คืนกลับไปตั้งกันที่เตะครับ เตะวางยาวขึ้นไปครับโอ้โหฟาวได้ฟาวก็ GOZZILLA จังหวะนี้ครับโดนป่าเดียวครับ เบอร์เจ็ดครับเดี่ยวเสกสรรสุทธิจันทร์ครับ
เดี๋ยวนี้จริงๆก็เล่นได้หลายตำแหน่งนะ ซีซั่นที่แล้วก็มีอยู่อ่าไม่เป็นเป็นเป็นประตูด้วย
ปีก่อนเขามีเป็นประตูด้วยนะ เหนียวครับ เหนียวก็ตังเยอะ
ละ อ่ะไปว่าตังว่าทำไมอ่ะ
เอ่อ เบอร์แปดครับพุตตี้อัธพันธ์นะครับ พุตตี้อะไรอ่ะ อ๋อนี่คุณอาร์ตอัธพรสุวรรณนะครับ ยืนอยู่ที่บอลเคลียร์เล่นหลอกยังไงครับเปลี่ยนสูตรยิงติดกำแพงปองขวัญดอกกระโดนควบมาแล้วตักมาจังหวะนี้ได้ล่อเป้าแต่ตังครับเซฟไว้ได้สวยครับโอ้โหเกือบไปครับ โอ้พลาดครับน้ำและพีพัฒน์ครับได้จ่อๆกับทางด้านของตังเลยครับ เจอตังออกมาบล็อกครับโอ้โห
โอ้แล้วตัวต่างกันเยอะเลยนะครับน้ำกับตังเนี่ย
ดูครับต้องชมปองขวัญครับจ่ายไซส์ครับ ทะลุก็แผงกองหลังไปแล้วครับน้ำกระพีพัฒน์ครับโอ้โหดวลกับตังแต่ตังออกมาไวยาธาตุครับ
ไวยทายาทครับ
ขอบคุณมากครับ เซฟเอาไว้ได้ครับ ตอนนี้ผู้คนผู้ชมในสนามครับฮือเลยครับเล่นเวฟกันแล้วครับตอนนี้
ฮะตรงไหนวะ
เล่น ครับเล่นเวฟกันแล้วครับไมโครเวฟข้างล่างครับ
นอครับเราไฟดูดตายนะครับ
อุ่นไส้กรอกอยู่ครับ นี่ครับน้ำครับพี่พัฒน์บอกไม่เป็นไรครับเล่นต่อนี่พี่เคิร์กโรลลิ่งหลับเลยครับนั่นน่ะอ๋อคุยโทรศัพท์อยู่
โทรศัพท์ครับ เป็นนักธุรกิจไปแล้วเดี๋ยวนี้
โอ้โหนี่นำเข้า มานำเข้าแล้วก็จำหน่ายพวกเครื่องเทศนะ โอ้รวยไปแล้วพี่เคิร์กโรลลิ่ง อ่ะเตะลุยมาโลจะให้เดี่ยวแต่ว่าให้กันไม่แม่นครับปองขวัญคืนกับหลังไป พี่บีสวิตรู้สึกจะไปยืนหลังนะ
ครับ
น้ำแล้วพีพัฒน์ควบไปแต่ตังรับติดมือครับตังบอลถึงบอลก่อนครับ ตังถ่างบอลไปทางขวาตังชอบถ่างอยู่แล้วครับบอลเนี่ยครับ
ครับผม อืม
เลี้ยงลุยก็มาครับปาล์มปาวรา จ่ายเข้าไปติดครับ มาอีกแล้วครับทางด้าน GOZZILLA อาร์ตอรรถพรครับต้องผ่านออกไปทางขวาต้องลงมาช่วยกันนะครับ เตะทิ้งไปก่อนครับเตะ มาใหม่ครับปาล์มปาวราออกมาทางซ้าย ม้วนครับม้วนไปสวยครับตี้ ตี้อยู่ยิงเลยครับตี้มา หากเสาออกไปได้ทักทายครับ GOZZILLA สตาร์ เอฟ ซี
GOZZILLA ฤดูกาลนี้นี่ยังดูยังประติดประต่อเกมของตัวเองยังไม่ค่อยไหลลื่นเหมือนฤดูกาลที่แล้วเท่าไหร่นะคุณโทนะ
เหมือนกับทั้งทั้งที่จริงๆพวกเขาก็เล่นกันบ่อย
ชุดเดิมนะ
แล้วก็ซ้อมกันบ่อยด้วยนะ
ใช่ครับ
เออแต่ว่าไม่รู้ว่าเวลาลงสนามไปแล้วทำไมยัง ยังจูนเครื่องกันไม่ค่อยติดแต่ว่าก็เริ่มเริ่มดีขึ้นแล้วนะจริงๆพวกเขานี่เข้าใจระบบกันแต่ว่าเท่าที่คุยกับพวกเขาเนี่ยมันเหมือนขาดกองหน้าตัวเป้า
อืมแชมป์ไงขาดแชมป์ไป
ครับ
แชมป์ เอส ดี เอฟ นะครับ
พอขาดแชมป์ไปนี่มัน เหมือนไม่มีกองหน้าไม่ไม่มีตัวยิง พอไม่มีตัวยิงเนี่ยมันก็ลำบากครับไม่มีตัวอ้าวจังหวะนี้ฟาวอีกแล้วครับ มีการฟาวโบ๊ทครับโดนสอยล่วงไปครับโบ๊ท โพสหรือว่าธนนัทสุขเจริญ
คนดูในวันนี้นับจากสายตาเนี่ยน่าจะมีสักสามหมื่นคนครับ
ครับผม เยอะมากเลยครับ
คนเหรอครับ
มดครับ โอ้กัดผมเต็มไปหมดเลยครับเซ็งมากเลย
เออ
เออ
เฮ้ย
คุณยุอะไรครับ
ไม่มีอะไรทำก็เฮ้ยไปเรื่อยเปื่อย
เออ เอาครับปองขวัญดอกกระโดนครับ จ่าย
<laughs>
จ่ายมาครับ ออกมาทางซ้ายครับ แล้วไปทางขวา
โอ้โห
ได้ยิงครับหนึ่งพระเอกติดบล็อกยังตามมามาตัง
ตัง
ยังผวามาเซฟได้ครับตัง
โอ้ตังต้องโวยครับตัง โอ้หน้าตาไม่น่าโกรธใครเลยนะครับตัง
โอ้ ตังแอคเลยครับตังพอเซฟได้แอคเลยครับตัง เอาละครับตอนนี้โอ้ฟาวอีกแล้วครับแม่เกมมันกำลังจะบอกเกมมันเริ่มจะ มีการเรียกว่าพอเกมมันเร็วขึ้นไงจังหวะก็เด้งขึ้นเร็วขึ้นมันก็มีการ ชนกันบ่อยกระแทกกันบ่อยครับตี้ก็ล่วงลงไปอีกที
เอ๊ะ ข้างหน้าเราเขามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าครับ
เขาถามเรื่องกติกากันอยู่ครับ
อ๋อครับ ไม่ได้มีเรื่องใช่ไหมครับ
จะมีเพราะเราเสียมนี่แหละครับจริงๆเขาไม่มีอะไรกันครับ
<laughs> ครับไม่ได้มีเรื่องนะฮะเอาดีๆนะครับมายืนมุงๆกันเยอะๆก็กลัวครับบอกตรงๆนะฮะ
ไม่มีไม่มีไม่มี ครับ โอ้จังหวะนี้ครับ
เออ
ล้มลงไปครับพิตะบอยเกาครับเจอน้ำแล้วพีพัฒน์ เงยหน้าเป็นน้ำครับ โอ้โห
โจ๊กพี่ชมโจ๊กตลอดเลยเออ
ครับ
พี่พูด พี่พูดแต่เรื่องดีๆโจ๊ก
ไม่จริงมันบอกว่าเจอที่คอนโด
<laughs> บอกโจ๊กเป็นคนดีเอ้ย
บอกเจอที่คอนโดผมแล้วมันก็พูดอีกหลายเรื่องเลยครับโจ๊กเดี๋ยวเข้าไปเช็คบิลที่คอนโดนะครับ
<laughs>
ครับดีเจโจ๊กอี
เออ
เอฟ เอ็ม ฮะ
ครับ
มาแถวๆนี้ผมเลยบอกธาตุแท้คุณแจ็คไปแล้วครับ
ล่ะ
เรียบร้อย
มีใครอีกไหมเนี่ย
เจอเจอโจ๊กดักทุบที่คอนโดแน่
<laughs> ไม่มีรักกันพี่น้อง
เหรอถามเขาไหม
ฮะ แฮนด์บอลแฮนด์บอลแฮนด์บอลโจ๊กถามเห็นแฮนด์บอลหรือเปล่า
เออ จังหวะนั้นเนี่ยเหรอฮะเราก็มัวแต่ดูพิตตี้
เอ <laughs> อเออ <laughs> แฮนด์ออฟกอดนี่ตอนนี้มาเรียกร้องหาความยุติธรรมนะ
เออ Hand of God รู้สึกจะเจอ Hand of God ซะเองแล้วครับตอนนี้
เออ
นี่ครับ
นึกได้แล้ว Hand of God เนี่ยวันนี้เนี่ยขาดคุณปราโมทปราทานไป
อ๋อใช่ใช่
อ้วนพลิ้วของเราไง
อ้วนพริ้วของเราใช่
เออโหไม่งั้นวันนี้นี่สนุกเลยนะ
ถ้ามีคุณโอ้โหไม่งั้นสาแนไม่งั้นสาแนแย่แย่หนักกว่านี้นะ
อืม
ถ้าเจออ้วนพริ้วอย่างคุณปราโมทปราฐานนี่ วันนี้แฮกเป็นตัวสำรองอยู่ก่อนครับ
นี่ดิวดิวนี่ก็ฟอร์มดีอ่าโอ้จังหวะงัดบอลลูกนั้นนี่เบสิกสุดยอดเลยอ่า
ดิวนี่ฟอร์มดีมาก นี่ สุดยอดมากบางแต่พลิ้วบางแต่พลิ้ว
<laughs> ใครผ่านมาใกล้ๆแล้วเราก็ชมไว้ก่อนครับ
แล้วก็อวยไว้ก่อนนะครับพอเดินรับหลังคอยหลังไปแล้วก็ค่อยว่ากันอีกที
<laughs> ไอ้ดิวเป็นไง
ดิวดี จังหวะนี้เอาแล้วครับเดียวเดียวโอ้ยเดียวหลุดมาแล้วไปเตะเตะมาช่วยโดนจิ้มออกโอ้โหต้องชมเกมรับของทาง
โอ้ย
ARAMBOY ยังเอาอยู่หนึ่งทะเอกเอาไม่อยู่แล้วโดนยิงไปติดบล็อก มาครับเตะเตะลุยเข้าไปเตะน้ำแล้วพิพัฒน์มาช่วยโอ้โห
โอ้โห
เตะยิงถากเสาไปนิดเดียวครับ
โอ้ลูกนี้เนี่ยยิงฉลาดแล้วนะครับเต้คือเลือกบิดเอวแล้วก็แปไปมุมเสาไกลแล้วนะครับเต้
นี่ครับเตะลุยเข้าไปครับแล้วดูครับโอ้โห
นี่ครับ
นะครับ ยิงได้เรียกว่าฉลาดแล้วนะครับแต่ว่าบิด ข้อเท้าไม่พอครับ อาจจะยิงแล้วมันไม่ติดไซก้อยนะถ้าติดไซก้อยเนี่ยน่าจะน่าจะมุดเข้าได้ครับ
คุณโทนเคยมุดไหมครับ
ประจำ
บอลมุดนะครับ
ผมเนี่ยละมุดเข้าบ้าน
ครับ เออ
เมียล็อกบ้านสิ ต้องมุดเข้าตามหินทุมพุ่มไม้งุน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 
ครับผม
เป็นแมวใช่ครับ
ครับครับ มีลูกแมวนะครับเอาไหมครับ
ไม่เอาครับไม่ต้องเอาแมวมาขายครับ
ครับ
ครับครับ
เออ
ดีครับดูจังหวะภาพช้าฟาวนะครับล้มไป คือผมผมชอบคุณอีกอย่างหนึ่งนะ
อะไร
ผมชอบเราเวลาเราพากย์เลยเราชอบเรื่องส่วนตัวของเรามาคุยกันออกมา
ดีครับน่ารักครับมันเป็น
เหมือนไม่มีเหมือนมันต่างว่าเราทั้ง
เออ
เป็นรายการอะไรมันมีบอลอยู่นะครับคุณครับ
ครับผม
คุณอยู่ๆคุณจะมาถามผมว่าคุณจะเอาแมวไหมครับมีแมวใช่ไหมคือคุณอยู่ๆคุณจะเอาเรื่องส่วนตัวธุระโครงการที่คุณมีกับผมเนี่ย
เออเออเออ
มาพูดคุณก็พูดนะ
มันเป็นสไตล์ของผมไปแล้วผมนึก
เออ
อะไรขึ้นได้ผมก็พูด บางทีมันดูเรียลลิตี้นะมันเลยเราเราดูเนี่ยเอ้ย
เออ
สมมุติเราดูพี่หอย
เออ
พี่วิลลี่เขาคุยกันคือเขาเอาเรื่องส่วนตัวเฮ้ย
อ๋อ
หอยเอาแมวไปเลี้ยงไหมเราจะรู้สึกดีว่าเฮ้ยเขาคุยกันเรื่องส่วนตัวดีนะมันดูกันเองดีไง
เอาแล้วครับ ต้องถามแล้วของเรามันเลยไม่รุ่นใหญ่แล้วคุณ
นะ เอาแมวไหม
ไม่เอา
นะ
ขี้เกียจเลี้ยงโอ้นี่แต่ตอนนี้เอาเอาไปเลี้ยงได้
อันนี้แฟนนักบอลนะผมไม่ยุ่งนะครับผมไม่เกี่ยวนะครับ
ครับนะเออดีครับแฟนคลับก็มากันเยอะแยะครับ ตังครับตังครับผู้รักษาประตูที่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรเตะเปิดขึ้นมาเตะแล้วแทบจะ ขุดหญ้าล้มไปครับแต่ว่ายังแอคอยู่ครับตัง GOZZILLA ครับไปลุยทางริมเส้นครับ ปาล์ม ทุ่มมา แล้วโอ้โหโอ้โหโดนลุมก็ไปไม่ได้เหมือนกันครับเดี่ยว เดี่ยวยังไม่ได้เดี่ยวเลยครับเจอลุมครับ
แต่มันเห็นผลเหมือนกันนะคุณโทน GOZZILLA เวลาที่ไม่มีแชมป์นะ
ใช่ครับไม่มีแชมป์พีรพลเนี่ยมันเห็นผลจริงๆครับ
<laughs> ผมไม่รับไปนะครับแก้เองเลยครับแก้เองเลย
อ๋อแชมป์วง เอส ดี เอฟ
เออ
เออ
อ่าแชมป์ปิยพลแม่ <laughs> เล่นแล้วเหลือบด้วย
เลย
<laughs>
เอ๊ะทำไมมันไม่รับงงมากเลยเอาจังหวะนี้ฟาวครับปองขวัญดอกกระโดนครับกับน้ำกระพีพัฒน์ไปช่วยกันไล่บี้ครับตี้แล้วน้ำกระพีพัฒน์โดนใบเหลืองไปครับจังหวะไปอัดตี้ครับนี่ครับตี้เนี่ยไปแล้วครับน้ำโอ
โอ้ย้
เตะ เข้าข้อเท้าเลยครับแม่อาจจะกะจังหวะบอลพลาดครับต้องระวังแล้วครับน้ำโดนใบเหลืองแล้วครับ
เหรอ
มิสเตอร์วอเตอร์
อืม
น้ำเป็นไงครับ
คนดี
เหรอ
กำลังจะเป็นคุณพ่อคนด้วย แล้วก็ตั้งชื่อลูกไว้ล่วงหน้าแล้ว
ชื่อ
น้องโอเชียน
โอ้
พ่อชื่อน้ำลูกเลยชื่อโอเชียนเป็นไง
โอ้โห ครับ
มันก็มีกิมมิกดีนะ
เออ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 
เออ คุณโทนมีลูกชื่ออะไรชื่อทุ่นไหม
โถ
โถ
โถคือเกิดมาเป็นลูกผมไง
เออ เอาโถเออครับ
น่าสงสารนะโธ ครับลูกคุณแจ็คแล้วครับ
อะไรนะ ผมยังยังไม่คิดจะมีขนาดนั้นแหละครับ
ชื่อชื่อ ชื่อลูกคุณคงพูดออกอากาศไม่ได้ครับผมดูแล้ว พ่อมันพ่อมันหมกมุ่นไง
ครับผม
ดีเว้ย
เออ
เออ
เออคิดเยอะพ่อคิดเยอะนะครับเรื่องเยอะ
ครับครับครับ
เออทำชอบทำให้ชีวิตให้ยุ่งเหยิง
เอาจังหวะนี้ยิงแล้วมาตามไปซ้ำไม่ได้ครับทางด้านของ GOZZILLA Star FC ครับโอ้โหเกือบไปครับที่ปองขวัญหน้าตาตื่นเลยครับ
ครับอ่ะแล้วก็รายการนี้นะครับต้องขอบคุณด้วยครับผู้สนับสนุนใจดีครับ Air Asia Yamaha
ครับ
Euro Custard Cake
อืม
เมืองไทยประกันภัย
ครับ
สสส
ฮะ
โรงพยาบาลพญาไทและโรงพยาบาลเปาโล
อืม
แพน
ครับ
เดียดอร่า คัปป้า
ครับ
ลอตโต้
อืม
และสนาม Super Kick ครับผม
ครับผม
ที่สำคัญอย่าลืมนะครับสปอร์ตโซไซตี้ครับ
ลักแซทเทลไลท์และสถานีโทรทัศน์เอ็มคอร์วันนี้พระกุ้งนะครับเมื่อกี้บอกแล้วครับมานั่งสำรองครับแต่ก็มา
มาทำแมวอะไรครับผ้ากุ้ง
เขาอยากมานี่ยอมโดดรายการไม่เข้ารายการที่ช่องสารแนมาเลยนะ
ละ
นี่ครับแฮกยังไม่ได้ลงนะแฮกแล้วก็ข้างๆนี่ชัดนะครับ นี่เป็นบอลหรือบาสฟูสักอย่างครับเป็นแฝดกันครับไม่รู้ว่าเป็นใครครับ อ่ะน้องโดนัทขึ้นมาอีกแล้ว
อ่า ค่อยมีกำลังใจหน่อย
จังหวะนี้ก็เป็นภาพจากมุมสูง ถ่ายแพนตัดเข้ามา บอลออกไปอยู่ข้างสนามครับ นี่น่าจะเป็นทีมงานโค้ชเนี่ยเนี่ยของ ARAMBOY เขามีโค้ชก็เป็นเรื่องเป็นราวนะ
ครับ
ไม่ใช่มาทำกันเล่นๆ
เราจดรายละเอียดของทีมรายละเอียดของเกมแบบจริงจังเลยนะครับ
อ่า โค้ชนี่คุณกอบชัยหนูสีใส หรือว่าพี่อ้นนะครับ โอ
โอ้ยเตะค้รับต้องระวังครับเตะจังหวะนี้เข้าหนักไปนิดนึงครับอ่านี่ครับน้ำใจนักกีฬาครับ
เตะ ต้องระวังเตะ ต้องยกมือขอโมโหเนี่ยครับเข้าพลาดผิดจังหวะก็ต้องต้องต้องขอโทษขอโพยครับคือตั้งใจไม่ตั้งใจไม่รู้ครับแต่ว่าจังหวะแบบนี้มันเกิดขึ้นแล้วก็นี่น้ำใจนักกีฬา นี่ครับโอมีการถ่ายบันทึกไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ไปโหลด แล้วก็ไปปั๊มขายนะครับ
ฮะไม่มีขนาดนั้น
ไม่มีเออแล้วฮะ ถ่ายไว้ดูครับดาราขวัญใจมาเล่นฟุตบอลนี่นะฮะ
อ๋อ
ถ่ายรูปอ๋อถ่ายรูปให้ได้เห็นดาราที่พวกเขาชื่นชอบเล่นฟุตบอลไง
ครับ
แฟนๆก็มีความสุขนะครับนี่เป็นภาพที่น่ารัก เป็นแบบอย่างที่ดีของเด็กและเยาวชน น้ำรักพี่พัดเมื่อกี้โดนใบเหลืองไปแล้วครับต้องระวังในการเล่นนิดหนึ่ง ฝนเนี่ยทำท่าว่าจะตกนะครับที่สนาม Super Kick แต่ยังไม่ตกนะครับ
ก็ผมบอกแล้วน้องโดนัทปักตะไคร้
โอ้เยี่ยมมาก
อืม เป็นการพิสูจน์อะไรได้ในบางอย่าง
ครับ นี่ครับคุณปองขวัญดอกกระโดนครับมาโดนสอยร่วงลงไปแต่ พอครับมามาขอโทษขอโพยกันก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ
ก็ถือเป็นตัวหลักของทีมนะคุณปองขวัญดอกกระโดน้นี่ลงทุกนัดเหมือนกัน
โอ ใช่ครับ กับคุณอีกคนหนึ่งก็คือคุณทางด้านของ คุณ อ่าหนึ่งนะฮะ ที่ที่เป็นตัวหลัก
เพิ่งได้โบนัสมาค่ะ ก็อยากไปเที่ยว